ซีรีส์ของเราชื่อว่า
21 21วันลองมารักกันดูไหม
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างมันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนหรือว่ามันท้าทาย
จากเรื่องที่แล้ว
ครับ
จริงๆก็บทบาทก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับทั้งคู่เลยของผมเนี่ยจะเป็น
ครับ
นักดนตรีก็จะเป็นมือกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงด้วยก็เป็นบทบาทใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้ทำครับของคุณเป็นไง
ครับผม ครับ ผมเนี่ยเป็น การ์ดครับผมเล่นเป็นการ์ดครับการ์ดแบบว่าโซน
อืม
VIP ผมก็จะใส่สูทดำแล้วก็มีแบบว่ามีหู
อ่า
ติดตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่เท่เลยเท่เลย
ฟังเพลงครับฟัง
<laughs>
FM ฟัง FM
จริงเหรอ
ไม่จริง
ไม่จริง
โอ้คนไทยอีกแล้ว
คนไทยครับครับก็เป็นการ์ดครับคือก็ไม่เคยรับบทเป็นการ์ดเหมือนกัน ทรงก็ดูยังจะไม่ได้แต่ว่า
ได้
เฮ้ยแต่ว่า
เพราะว่าการเขาจะต้องแบบ มีนะพี่จู
ขรึม เท่แบบว่า เฮ้ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอาจจะยังไม่ใช่
หูเหรอ
ใช่
<laughs> หูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองได้เดี๋ยวเราไปเวิร์กช็อปอะไรกันเดี๋ยวคอยดูว่าเดี๋ยวกลับมาอีกทีเนี่ยจะ ระเบิดระเบ้อเลยแหละ
ครับ
อ่ะแล้วของพี่มาร์ค
ของพี่มาร์คบท เดี๋ยวช็อตสิลูก
ของผมเหรอก็อ๋อ เป็นนักร้องแล้วก็เป็นมือกีตาร์ครับผมแต่ที่เราไปเมื่อกี้ก็เป็นบทบาทใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้เล่นเหมือนกันผมฮะ
ครับ มืออะไรนะ เป็นมืออะไรนะ
มือกีตาร์ไง
อ๋อ
ได้ยินว่าอะไร
ได้ยินไปแค่มือกับคำแรกเฉย
เป็นนักร้องกับมือ
เป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นนักร้องของวงก็ในวงสมาชิกผมมี3คนมีผมแล้วก็มีน้องนัทแล้วก็มีฮงครับผมเป็น
เออครับ ครับ ครับผม
อ๋อ
มือกลอง แล้วก็เบส
ครับ
ครับผมเป็น3คนครับ
อันนี้ก็เป็นศิลปินที่เราถนัดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถนัดไหม
หมายถึงเขา
อ๋อ
หมายถึง
เอ้า
เรา
มาร์ค
ขอบคุณครับ
ดูอยากเปลี่ยนบทเนอะ
อยากเป็นครับ
คุณเป็นบอดี้การ์ดไม่ใช่คุณเป็นศิลปินตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ ใช่ไม่ผมฟังในหูอยู่เมื่อกี้ใช่ครับเดี๋ยวจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวตามไป
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อก็เป็นจริงๆยังไม่เคยได้รับบทบาทที่เป็นนักดนตรีมาก่อนนะครับผมแต่ว่าก็มีเล่นกีตาร์อยู่แล้วก็อยากลองดูเหมือนกัน
รอดไป ครับ ครับ
อย่างไรคนอยากเห็นมาร์ค พูดเยอะๆในเรื่องอ่ะมันมีไหม
ครับ
พูดเยอะๆไหมในเรื่องจริงๆในเรื่องนี้ก็ผมว่าไม่ขนาดนั้นครับผมเพราะว่าใน character ของ ชื่อของผมจะชื่ออ้ายเอ้ยไม่ใช่
ชื่อคุณ
คราวนี้เขาชื่ออ้ายผมชื่อคูณเหมือนใน
ใช่
ใช่ครับ
เรื่องนะครับก็ จริงๆผมชื่ออะไรนะ
ผม
คูณเหรอ
คูณ
อ๋อคูณโอเคตัวละคร
เฮ้ยได้มาร์คได้
ตัวละครคูณเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า
อ่า
เรียกว่าร่าเริงแจ่มใสขนาดนั้นก็
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงขั้น introvert เนาะเรียกว่าปกติแล้วกันเพราะไม่งั้นเป็นนักร้องไม่ได้หรอกศิลปินศิลปินครับผม
ไม่ถึง ผมว่าเป็นแบบ feel ใช่เป็นติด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 หน่อย
นิดนึงนิดนึง
เท่ามาร์กไหมเท่ามาร์กไหม
ผมว่าอาจจะน้อยกว่ามาร์กนิดนึงมาร์กจะมีความติดเดี๋ยวนี้เขาติดน้อยละ
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาติดน้อยแล้วก่อนหน้านี้เขาติดกว่านี้
อาจจะเท่ามาร์กเมื่อก่อน
ใช่ครับมาร์ก
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นครับผมไปเรียกว่าไม่ใช่เป็นตัวละครที่พูดเยอะเท่าไหร่ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ครับ
ทำไมเราจำชื่อตัวละครตัวเองไม่ได้จำชื่อตัวละครเขาได้
เฮ้ย
ไม่ผมจำได้ว่ามีตัวละครชื่ออ้ายกับคูณผมแค่จำไม่ได้ว่าเราคนไหนชื่ออะไร
ก็
อายหรืออุ้มเหรอหมายถึงว่า
อ้ายกับคูณครับอ้ายกับคูณเป็น
แต่จำ
ครับ
ชื่อตัว
ไม่ได้ว่าใครคือคนไหน
ใช่ โอ้โหมันค่อนข้างที่จะเบลอนิดนึง
ใช่อายเนี่ยอายเอง
โอเคไอ้ โอเคโอเคโอเค
อายเอง
แต่มัน
อ่ะแล้วเขาจะมารักกันยังไงอ่ะ
คือจริงๆอ่ะเรื่องเนี่ยมันคือเราสองคนเนี่ยอกหักจากคนคนเดียวกันนั่นคือเกียรติพลครับ
ครับผม
โอ้ย
งงไหม
เดี๋ยวนะนี่คือซีรีส์
นี่แป๊บนึง
ซีรีส์
นี่คือซีรีส์
อยู่กันครบเลยเกตฟอร์ส
เกตฟอร์ส เกตฟอร์สไบเกตไบกับฟอร์สบุ๊ก
อ๋อเก็บ
เออ
คืองงมากนะเอาจริง
ฟอนต์มางง
มันเป็นความสัมพันธ์ที่
งงมาก
มันเป็นยังไงบ้างอะ
แบบระยงระยางมากเลยนะ
เราก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเราทวงคืนผ่านโซเชียลไปแล้วแต่มันดูเหมือนไม่นำพา
มันไม่นำพาแล้วคือไม่พอเนี่ยต้องเล่นแบบเป็นเล่นเป็นแฟนเกตด้วยโหหนักเลย
ให้จูรู้สึกไงบ้าง เออ
แล้วคือ เล่นเป็นแฟนเกตไม่พอชีวิตจริงก็ยังต้องมาสู้กับเกตอีกเพราะเกตเขาก็ค้าขากับมาร์คบ่อยเหลือเกิน
เออ เออใช่แต่มาก็ไปตอบเขาขาตลอดนะ
ผมเหรอ
อันนี้
ไม่ใช่กับไปตอบไปเม้น
ผมตอบเหรอ
มันเขาเรียกชี้โพรงให้
เขาอะ
อ๋อ
กระรอกเขาจะแบบว่ามาร์คอยู่นี่จ้านี่
อ่า
ชอบแบบว่าอุ้ยชอบจังเลยนี่จะไปถามคนไหน
ใช่ไงอย่างพอถ่ายเออโชว์เรื่องเอาไปเม้นเขาอีก
<laughs>
เออ
แล้ว
มันยังไงครับมันยังไงเนี่ยเราได้ลองแถลงก่อน
มันยังไงอ่ะก็
แถลงขาย
ทุกคนก็เป็นเพื่อนๆพี่น้องกันหมดเวลาที่ใครเขาแบบว่า
นี่คือคุณ
เฮ้ยนี่
อะไร
รับบทศิลปินแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยคุณ
ผมก็เมนรูปคุณ
อันนี้เป็นศิลปิน
เฮ้ย
ตลอด
อยู่เหรอ
คุณต้องฟังเนี่ยเพื่อนพี่น้องของผมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างผมกับเต้เงี้ยเป็นเพื่อนพี่น้องกันก็มีอะไรก็คุยกันใจๆแบบเฮ้ยเต้แบบอย่างงี้เลย
ผมก็คุยกับเขาใจใจเหมือนกัน
ไม่เคย พูด no way
อะไร
ไม่เคยค้าขากับบุ๊กด้วย
เออ
อ๋อ
อ่ะ
อันนี้
อะไรไง
แล้วม้าเคยค้าขากับจูไหม
ผมไม่ค้าขากับใครเลย
เฮ้ย
ผมไม่ค้าขาจริงผมไม่เคยค้าขากับใครเลย
จริงเปล่าโอเค
อ่า
เออกับจูกับพี่จูก็ไม่
ก็ไม่ <laughs> ทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องผมหมด
อ่า
โอ้ ใช่ครับผม
แต่พอ แต่เรื่องเนี้ย เขาจะต้องมาเป็นพี่เกจะต้องมาเป็นแฟนเก่ามาร์คจูรู้สึก
อันนี้มันยากไหมหรือว่ามันใช้
เฮ้ย
คือจริงๆอ่ะ
inner ใน
ผมก็ไม่ได้แพ้เขาผมก็เป็นแฟนเก่าเกตเหมือนกัน
<laughs>
ผมก็เป็นแฟนเก่าเกตเหมือนกัน
ชอบไหมชอบไหมไม่ชอบ
โอ้ ยากเลยเอาจริงนะตอนที่ถ่ายนะยืนตรงข้ามกันนะแล้วก็มองกันอย่างเงี้ยแล้วผมต้องพูด dialogue แบบว่า feel แบบว่า
เออเสียใจเสียใจนะ
อ๋อ
แบบว่าคุณ
เจมอ่ะเป็นไง
รักจะรับรักผมได้หรือยังเป็น feel นี้แหละรับรักผมได้หรือยังในใจผมแบบ
เออ
ไม่ได้อยากยืนตรงนี้มากหรอกแหมเป็น feel นี้ครับผม
เออ
แต่หยอกรักกันใช่ไหมพี่เกตเนาะ
เออ
เคยคิดไหม
อ่ะเป็นไงบ้าง
ใช่
ว่าเราจะ
พี่จูเหนื่อยไหมกับการที่ต้องสู้อันดับหนึ่งเกณฑ์อันดับสองเป็นฟอสอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจูเป็นอันดับศูนย์ก็
อันดับสามเป็นบุ๋น
เขาบอกเขาเป็นระดับศูนย์
อันดับ3เป็นพี่บุญ
หมุนเหรอ
โอ้
คนใหม่เหรอไม่รู้ไม่รู้
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจริงๆผมเป็นอันดับศูนย์คือผมอะไม่เหนื่อยที่จะต้องไต่ rank หรอกเพราะผมอยู่ rank ที่สูงที่สุดแต่ว่าถ้าจะครองแชมป์อะมันก็ยากหน่อย
อ่า
แต่ว่าผมก็ คิดว่าผมมีดีไม่ต่างจากคนอื่น
อืม
แต่ตามทฤษฎีสูตรมันไม่มีค่านะครับ
อุ้ย
เพราะฉะนั้น 21 วันนี้ก็เลยต้องมาลองรักกันดูเพื่อว่าจะเปลี่ยนจากศูนย์เป็น1ได้
เออ
พี่มาร์คสมการนี้เป็นยังไงบ้างครับเราหนักใจไหม
เอาสิ เอาสิ
คิดไหมว่าศูนย์มีค่าไหม
เออ เกตฟอร์สบุญ
<laughs> เป็น
จู
เป็นทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีครับผม <laughs> แต่คนนี้สนิทที่สุดอ๋อ
อุ้ย ไม่เป็นไรดี อ่า
เป็นทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีหมดเลยทางฝั่งซ้ายนะ
โอ้โห
ทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
แล้วฝั่งขวาล่ะ
ฝั่งขวาก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีที่สุด
เอ้
ดีที่สุดเลย
ย
โหแก๊งนั้นของจริงนะหงเสง
ก็ใช่ไง
อยากจะเรียกมาแบบว่าเรามาดูกันสักหน่อยสักตั้งหนึ่งหงเสงครับ
เราน่าจะแพ้
เราไม่เขาไม่ได้อยู่แก๊งนั้นนี่เราไม่ได้ไปเล่นกับเขา
ผมไม่ได้ผม
โอ้ผมอยากเล่นมากเลย
คนนี้เขาอยากเล่นมากหงเสงของคุณนะ
โอ้ผมอยากเล่นผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมนั่งดู pilot เรื่องนั้นอยู่แบบว่ามันเท่มากแต่ว่า
จริงครับ
ผมก็ยังไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนก็เลยแบบว่าแอบอยากแจม
ครับ
เออ
ถ้ามีโอกาส
ครับ
ครับผม
อ่ะให้ฝาก21วัน
ครับผมฝาก 21 ด้วยนะครับ21วันลอง5 4 3 2ฝากด้วยนะครับ21ไม่ใช่
21 21
ฝากด้วยนะครับมีเอาไลฟ์เหรอ
เอาจู
โอเค5
เอาใหม่
4 3 2ฝากด้วยนะครับ21 21วันลองมารักกันดูไหมครับ
ครับผมก็เป็นบทบาทใหม่ๆของจูเนียร์แล้วก็มาร์คครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ฝากทุกคนนะครับ